ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดสกูทุกคนนอนยินดีตอนหับเขาชื้อซองโต๊ะบ,บาวหล่านะทุกคนวันนี้เราก็ได้เฮ็ดเมนูอ่าลาบฉินเนาะฉินงัวเนาะได้ซื้อมาประมาณสองโลและมีเครื่องในเครื่องนั่นนะปนกันเบิดนั่นแหละเนดะีย๋ยวไปครับชมกันทุกคนว่ามีที่เฮ็ดเมนูกินย่างนะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่นออสส้องประชาชนเฮ้าเนื้อกันได้กวยฉินงัวงนี่ให้ยังกินเลยก็ฉินไม่ไหมเนาะฉีดปิ้ง Cặp... À. À? Mùa... Dạ. Xin... lạp ừ. ừ, bữa xoay du lắm mọi người Oh, tay đôi khi ô phật Này, mắt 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 xoay mắt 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 ปวดออกบังดูบังนาบังนวดบังดูมันผู้ใดเราเขาประชื่อจําและหนานา่แเล้วนเลยากันเลยเวียงเทุกคน้นมบมัด่อจุกเล็กนีอ้ยเมื่อยพักพ่อย้อนขายพักพ่อนย้อนอารมณ์พก่อนมานิะโอทีกับโเฮดมนิน่ะกินซีนกินย่งก่อนมีหน้ามีแหงแล้วมาค่อเปค่อไปใช่ไหจโอ้ยหยังกันเนี่ยบิ้งดูอ้าวบั้ง อ่าคงแท้เลยอะไรครับแม่นบ่ล่ะเดี๋ยวเฮ็ดยังนี่บ่เห็นหยังนี่หาอยู่ตรงราย100ตัวโเอ้ยโ แนวนำดิล้นกินเบียร์ะกขาแต่แตนอนแงกินเบียร์่อนย่โน้ยกินเบียร์เมารมันโอเราห้องคองกระเบิดแล้วเนาเราดีมีแหงนอนเดี๋ยวเาอเงนเรือบอกเนซื้อมัดกันซื้อแล้วพี่น้องเอ้ยกินเบียร์จะโมือนี่หางเงนกับมันเนาะ หาเงินไว้หยังไว้เก็บบ่หรือว่าจ่ายนี่หาเงินไว้เก็บไปแล้วมันถักจ่ายเบิดเฮ็ดได้เนาะตัวนี้ชวดหน้าปลาตาเฮ็ดหยังนี่เียวเฮ็ดหยังเฮ็ดแจวบ่ตียเซนเฮ็ดปิงบ่

ไม่พูดอะคลิปตัวนี้นี่เมื่อกี้นี่ทันแล้วทันแล้วเกือบม่ได้เด็กทุกคนจิยางว่าท่งยางเกือบถ้วยฟามมาได้กินพี่น้องเอ้ยเก็บถ้วยฟามเลยวัดิบฟามถ้วยทิ้งแล้วจะขาดแข่งนะแต่งรถคนเดียวเอ้ามันยังนี่เกขี๊ยคำนี่้ะ โอ้แดนนี่เห็นยังนี่ดันนี่ฮะหลังผักผักเมี้ยงนี่ใส่หรใส่ใส่โอกลับเาคมลำลำเลยสุยอสุดยอดลองยมพ่นตรงนีทาตรงนี้อย่นัได้มีห้องอยู่ไหมหนอนยมาห้านี่ยางกายแล้วเนาะ นกนไลนนน่ก่ลึนนกต้มต้มมันแ่พักสวยสูงแชไปบนี้อ่ยังกันเนี่ยแล้วนี่ต้มน้ำเพีเยเสร็จไวยดิ

ังเสีแต่ว่ามันไม่ได้กอกตลอดช่วยกันคนละม้คนละมือเนี่เอาบมงเผ็ดแทงนี่เอามเผ็ดสุดยอดห้เน่บะเอาบองเผ็ดติเาตำราตาสตากันนินเนาะเอาเพชรบอเพชรบอ

thôi một cái là cả lẽ một cái này thì đủ rồi đó rồi rồi xài bớt rồi cho xem tôm này đấy nha còn đây tý o này cái này tôm rồi nha tôm cái này hả tôm rồi đấy rồi nha o o xe o anh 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 ฟ้าแม่เขี่ยอะไรเปเออขี้อะไรป็ันอีกคินสนิทกนได้อนะเออโอ้คักคนเดีแบบนีีต้องทีเขี่ยว๋ออ๋อแต่ปลแดกนะที่ตรนู้เนาะตอนี้กัน้ใชซะช่แดนนี้กับปิงซีนเนาะ รับกำลังครับลมฟันไปก่อนบานใดจีซุกแบบนี้มจีเซนห้ามเลยจึงสุกไวน,ะนี่นำบานเนี้ยขี่ล้วนๆไม่มีอย่างอื่นผสมไปมาไม่มีหมดขี่เท่านะเพราะแมนจะใช้อะไะเนาะป็นกุ้ยๆอะย่างเงี้ไปเลยไปเลย อ้เจ้าบอลเเล่นน้ำคนแ้วตัวนอ้เลยยังอ้ไมาย่างยันดิายยังก็คนจิมบอดนอ่นท้ากินเนี่ตน้ำไล่มาใิบไหมกินนี่พี่สบายอ่มั้ มาแล้วมาแล้วอาหารเริ่มมาแล้ว,วบ่ใจ่ยังบ่สเมื่อเร็วอาหารพี่น้องกว้างปายบ้านเฮามีครบอะไรที่ลายย่ายังปลาด,ดูปลาดีพี่จะมีครบ <c oughs> ขวบพักอาหารนี่เขาเลี้ยงอยู่ทะเลบ่เลีเ้งยงอยู่ไหนขวาก,กะลด <c oughs> ขวากะลด <c oughs> โอ้อาหารไหล นนานีตาที่งามที่เไจียวนะไม่เกี่ยวนี่เ็ดมงดู่กอเน่าอยั่ซื่อยู่เนาะมัคนน้ำเมีแต่น้ำัก็ใส่เนื้อมันะีความเนาใส่ ดึงดึงใส่ดึงใส่ใส่อ่อนนะครับก็ตำมนต้องใช้กด้งขมวดใส่เกลือใส่อะไใส่ใอ่หัวปุ่ยคุเร่คุเล่คุเล่คุเล่เพิ่งเกี่ยที่ไ้ บ ah. das ่คมบ่รวงมีคิอเมนี่ยนะไช้เบิ่งดูแทบจะบ่ก็ปีมันนะคือว่าคับป่มจะว่บ้านอารมณมเป็นดินได้ไหมคนเ ลองดูงด้วยแดดแข่ำมันกแเนมับนี่ไหมต่อยนี่พ่วงเนี่ยต่อยต่อยนี่พ่นงม่เชียนเองอขาวลังปุ้งว่านีนาน่จัดการจัดการ กินอะไรบุ้งไเอย่องเยเลยนะทสรอนี้แล้คนโดยเข้ามานะเมากไไดเอร้างเขามานดาวเลยไ่ยังนเกมันจให้ขั้งโคขัไหมโกมาฮักโคมันเกี่ยวัน เราไปเห็นเกาันเมลมันนงไนี่ลมันนเข้าเข้าจำ้านมันาเอยเ่อนัเข้าได้แล้วมันข้ามเนี้ยดูดิจ่าสุดไงเข้าได้เออได้มันเสียบมันดีเลยเสียดีดีแล้วก็เ้ำใส่ลงไปิแล้ววิ่งน่าก็วิ่ง เ,เป็นคนว ouais ิ anyway. to to no. ่งยากนะคืใครไหนไหนเราวิ่งเป็นคนวิ่งยากออยู่ร้อยโลอเอาร้อยห้าสิบาสิบาทเอาเออเอไปใช่หรือเปล่เคยไปือเร่นีหล่อรบนมามามพี่น้องมานี่ดูดเดอดนี่อนี่จะไปคูเ จอนกันลโอ้เอาลงนี่ลงนี่เลยๆๆลงนี่พงเดินเินบินนสกออยงเลยหโอ้ยซิโน่ายเนี่ยอับเย็นได้เลยอ๋อบอกพากูบอกมาซิน่เขาโบเข้าเลยมือให้น้อเอเยยังไม่ได้กินิมยังไม่ได้กินเดี๋ยวพอแล้เรากินมะพรกนั้นหอมมันเข้าแจห้อยไปได้

ตมืเลยเขาไวยืนท้าวเย้า้บะมานึตะมองเยไดวโอ้โหนมงเนะมปอ๋อบก๊อเหรอยังีอโอ้มันรีกกินลาบอย่นี้เือเดียวมันมิดเลยอย่งนี้นะมันก็วางนอปั้นเลยอ่เขา มีฝ้าซ่องอัน่าันโอ้จะปั่นเยอะเลยนะโดนไหมถือดนเหมนึ่งก็ได้นะจุกมลนจา่าจุกเลยับนเลยเขามันเย็นไรเขากระกําัเเอ็ดเอ็ดซุกก็ันเลยนะของน้เลย สบน่นะนั่นนึกว่าจะเปนกเดขึ้นบนี่รอบเลยแล้วมอมไปบมือคู่มือค่เยะไปได้เลยนี่แห้วหมอนี้มันแนนึงซือเหล้าบ่มีปืนเลยยบอครับทอดใบต้น

อัน,นี่เฮาก็บจะขอปิดคลิปเพียงเซมิเดอร์พ่อแม่พี่น้องประชาชนขอบใจเลยไับฝากากดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมพี่น้องเออโครับมือจวด